เมื่อวานนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปขุดศพออกมาค่ะคุณผู้ชมพบ 12 ศพด้วยกันจากทั้งหมด 17 หลุมโดยแยกศพนะคะเป็นศพสด 4 ศพและที่เป็นกระดูกแล้ว 8 ศพค่ะโดยหนึ่งในนั้นก็มีญาตินำมามอบไว้และแน่นอนว่าหลังจากนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่จะต้องตรวจสอบนะคะว่า 12 ศพ ทั้งหมดเนี่ยแม้ว่าจะมีใบอนุญาตจากญาติก็ตามแต่จะต้องตรวจ DNA เปรียบเทียบนะคะว่าถูกต้องหรือไม่จะมีการนำศพมาถูกต้องหรือเปล่ามีการกระทำผิดจากที่อื่นแล้วย้ายมาที่นี่หรือไม่ถ้าหากพบว่ามีการนำมาโดยไม่ถูกต้องจะต้องดูว่าจะเข้าข่ายการอำพรางซ่อนเร้นศพด้วยหรือไม่เดี๋ยวต้องรอดูนะคะคุณผู้ชมความคืบหน้าในการตรวจสอบเรื่องนี้และขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งให้ตรวจสอบสำนักสงฆ์ทุกสาขาในการปฏิบัติธรรมแห่งนี้ด้วยขณะที่ความคืบหน้าล่าสุดในเช้าวันนี้ที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่พถ.และตำรวจลงพื้นที่ไปบริเวณโลงแก้วของอดีตเจ้าสำนักคนเก่าที่เขาตั้งเอาไว้ นี่สำหรับทำกิจกรรมนั่งสมาธิหน้าศพนี่แหละค่ะก็จะนำมาตรวจ DNA เป็นหลักฐานและนำเก็บไว้ที่สำนักสงฆ์ตามเดิมเนื่องจากว่าเจ้าสำนักองค์ปัจจุบันและญาติโยมต้องการเก็บรักษาเอาไว้บูชาเหมือนเดิมค่ะ ขณะนี้จากจำนวนศพที่ขุดไป 17 จุดและพบทั้งหมด 12 ศพก็จะขนย้ายได้เพียง 11 ศพนะคะเพื่อนำไปยังสุสานในพื้นที่สำหรับฝังศพโดยตอนนี้เดี๋ยวจะเตรียมเคลื่อนย้ายและจะรวบรวมข้อมูลรายชื่อทั้งหมดให้ครบถ้วนค่ะ ขณะเดียวกันนะคะหนึ่งในลูกชายของหนึ่งในศพที่นำมาบริจาคถวายให้สำนักสงฆ์ที่นี่เขาให้ข้อมูลบอกว่าหากคนในบ้านเสียชีวิตก็จะนำศพมาไว้ที่นี่เพราะว่าเป็นลูกศิษย์ของสำนักสงฆ์ที่เนี่ย8
เคยพูดกันไว้แล้ว
ปี 9 ปีละนำมาฝึกทุกครั้งเนี่ยครอบครัวก็จะมาฝึกที่เนี่ยฝึกทีก็ประมาณ15 วันและหลังจากที่พ่อเขาตายนะคะคือ 4 ตุลาคมก็นำมาไว้ที่นี่เหมือนกันค่ะ
แล้วทั้งครอบครัวเนี่ยเป็นลูกศิษย์
เคยพูดกันไว้แล้วครับว่าถ้าคนในบ้านเกิดเป็นอะไรก็เอามาไว้ที่วัดเนี่ยครับ
แสดงว่าทั้งครอบครัวนี่เป็นลูกศิษย์อยู่ที่นี่หมดเลย
ครับ
มาฝึกอยู่นานไหมครับ
ก็ ถ้าแรกก็ประมาณเต็มที่ครึ่งเดือนครับ
แล้วทั้งครอบครัวเนี่ยเป็นลูกศิษย์อยู่ที่นี่นานหรือยัง
8-9 ปีแล้วครับ
แล้วคุณพ่อเสียนานหรือยังครับ
เสียเมื่อวันที่ 4 เดือนตุลาครับ
เนี่ยค่ะน้องเขาก็บอกว่าครอบครัวเขาเป็นลูกศิษย์ของสำนักสงฆ์ที่เนี่ยมา 9 ปีมาฝึกกรรมฐานที่นี่นะคะแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้นได้หลายอย่างเลยส่วนการที่ต้องนำศพพ่อ กลับออกไป ฌาปนกิจนั้นตัวเองก็รู้สึกโอเคขึ้นเพราะจะได้ไม่มีข่าวกับวัดนี้นะคะ จริงๆไม่ได้เป็นวัดหรอกนะเป็นสำนักสงฆ์
ค่ะ